สวัสดีครับคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ มาแนะนำสเปครถอีซูซุ360นะครับ คันนี้กระบะเหล็กอุปกรณ์เหล็กนะครับ ไม่ได้แต่งอะไรเลยนะครับ เป็น standard ขาวดำแต่เป็นสเปคแบกนะครับ กระบะแม่กว้าง 255 นอกยาว6เมตร20สูง170นะครับ เฮ้ย160แต่เป็นสเปคแบกนะครับ แบกแข็งแรงนะครับ ส่วนท้ายก็เป็น standard ท้ายเหล็กมีเนียมก็จะเหมือนกันนะครับ ส่วนตัวลูกยาว6เมตร50นะครับ ก็เป็นสเปคแบกเหมือนกันนะครับ ยาว6เมตร50บะขาวดำ ปกติท้ายเป็น แบบรถ บรรทุกดินนะครับ แต่ก็ยางใหญ่ บาเหล็กอุปกรณ์เหล็ก ไม่ได้ตกแต่งอะไรเน้นความแข็งแรงอย่างเดียวนะครับ ยางกันฝุ่น standard อยู่เลย เป็นมอเตอร์ไซค์แบบเหล็กนะครับ หัวก็ไม่ได้แต่งอะไรใส่สเกิร์ตล่างอย่างเดียว ครับลูกค้าท่านใดสนใจติดต่องานเกี่ยวกับสเปครถกว้างยาวสูง หนักเบาหนาบางติดต่อมาที่เบอร์ผม 0847834291 นะครับ ผมช่างอ่อนนะครับ ถ้าเกี่ยวกับงานไฟแนนซ์นะครับ ติดต่อคุณปูเป้ได้เลยนะครับ เบอร์อยู่ด้านล่างเพจ เบอร์อยู่ด้านล่างเบอร์ผมนะครับ ติดต่อเรื่องไฟแนนซ์ ว่าดาวมากดาวน้อยเท่าไหร่ รายละเอียดต่างๆ ว่าดาว กี่เปอร์เซ็นต์ ดอกเบี้ยกี่เปอร์เซ็นต์ ผ่อนกี่ปี กี่งวด งวดละกี่บาท ติดต่อที่คุณปูเป้ปรึกษาคุณปูเป้ได้เลยนะครับ ครับผมในนามบริษัท ช.โชคเจริญทรัพย์นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ ที่ได้มอบความไว้วางใจให้ เราชาว ช.โชคเจริญทรัพย์ได้ดูแลรถในกิจการของท่าน ด้วยดีเสมอมานะครับ ส่วนคันนี้ก็น่าจะเป็นคันที่ 4หรือคันที่ 5แล้วนะครับ ยังต่อไม่หมดยังเหลืออยู่ในอู่อีกก็มีนะครับสำหรับลูกค้าเจ้านี้นะครับ ต่อไปสเปคแบบ ใช้งานดีมากแข็งแรงนะครับรับประกันได้เลย